นอนข้างในก็นอนนะลูก
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นบ้านบาร์บี้ตอน ไปซื้อรถนะคะ เราก็จะมารีวิวบ้านบาร์บี้กันก่อนนะคะ ห้องแรกนะคะก็จะเป็น ห้องครัวค่ะ อาจจะมืดไปหน่อยเนาะเดี๋ยวหาแสงก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้สีขาว แล้วก็ เตาอบค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้เหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็น ฝาชีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น กระดาษทิชชู่ค่ะ รูปเต่าเปิดได้ นี่ค่ะอุ้ยหล่น นี่ค่ะ ข้างในนะ อันนี้มันปิดยาก โอเค ได้แล้วค่ะ นะคะนี่ก็ เป็นโต๊ะนะคะ เปิดได้ค่ะ ก็จะมีของอยู่เยอะแยะเลย นะคะ ก็จะมีที่พวก ที่ทำอาหารนะคะ เป็น เครื่องส่วนผสมอะค่ะ ส่วนผสมนะ นี่ค่ะนี่คือตู้เย็นค่ะที่เรา